อันนี้ทอดปลาส้ม
เออถ้าลองยืนนะนะมันจะเห็นบ่แหย่กัน
ยืนเอา
มีหยังครบ
อันเฮาก็ยืนกินคำแรกแห้งมาเนาะ
ดาวที่
หม่ำกันเลยพี่น้อง
แม่ยืนท่าหาดลูกจะปากเด้อเอาในเด็ดหน่อยนึงแหม่
หม่ำไข่ปลามาจากกาฬสินธุ์สด
โอ้แกงหนังมีดาวกันจ้ะ
ข่อยแกงหนังเด้อข่อย
หม่ำปลาน้ำเปล่าเนาะ
ๆมันลมเปรี้ยว
บุกคั่วจักหน่อยก่อน โอ้ อันนี้ลวกเส้นพี่น้องกับตำบักหุ่ง
แต่ละแนวยิ่งเกิน
ขออนุญาตจักหน่อยเด้อ ขออนุญาตมุมนี้จักหน่อยเลยเด้อทอดหยังน้อนี่
ทอดปลาส้ม
อ๋อทอดปลาส้ม
อันนี้มันไข่ปลาค่ะ
ปลามันไข่ปลา อันนี้เป็น
ตำบักหุ่งพริกดิบได้บ่แดง
ตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาเนาะ แบบบ้านๆบ่แม่นแบบตลาด บักพริกกับบักพริกจากโคกหนองนา
ปลาส้มปลาหม่ำ
น่าซิมบ่
เป็นจังใดรสชาติเป็นยังไง
น่าซิมเนี่ยจาง
ซิมจังหน่อยบ่
รู้ว่าจางน่าจางบ่ไม่ใส่ผงน้ำแข็งอยู่บ่จาง
ใส่อีกเลยจ้ะ ตะกี้มันมีโคกใหญ่อยู่ดิ ไปใส่บุโคกใหญ่เพิ่นพร้อมเสิร์ฟตำแซ่บครับพี่น้องโอ้ยซีมก่อนเป็นไดเนาะคือแสบท้องเจ้าเจ้าเนาะ
พริกบ้านมันเผ็ดแห้งค่ะ
เผ็ดบ่
เผ็ดเลยแม่
บ่แดงแต่ว่าก็เผ็ด
อันเคี้ยวอยู่แต่ว่าเผ็ดเนาะ
ค่ะ
พริกปลูกเอง บักฮุ่งกับปลูกเองพี่น้อง
แดง
ใส่กระเทียมใส่น้ำตาลใส่เอาแบบบ่เผ็ดน้ำเนาะจังบ่แสบท้อง
จ้า แม่ไม่หนักเลยเผ็ดหนักเลย
กูกับเสียวตา
โคกกับโคกหน่อยเลยได้ตำหลายโคกเนาะคันเรามีโคกใหญ่นี่ตำเดียวเดียว
โคกน้อยๆ มีดบ่มีผัวบ่คือบ่เข้าเขาแท้
อันดำแดงว่าหันแม่อันแม่ใส่ที่แดง
นี่อันนี้ละลูก
บ่แม่น
มีดบ่มีผัวตีอ่ะ
มีดย่านเมีย
มีดบ่มีผัวเนี่ย
อันแม่ใส่ว่าหันแม่ใส่อันดำแดงๆใส่ให้แม่
มาใส่แบบนี้
มันมีมีดหนึ่งก็พอ
แม่ผงชูรสมาให้แม่
ชูรส
ใช่ละลูก รสทูเรีย
ตักมาตักปลาส่งแม่หน้าออก
เดี๋ยวจะเฝ้า คนอันนี้ก่อน
เที่ยงแม่นบ่
แม่เด้อ
เอาน้ำมันโป่งมาใส่หน้าเด้อ
เพิ่นปิดแก๊สแล้วบ่โป่งเด้อ
ติดแก๊สแล้ว
พวกนึงบ่เผ็ดแม่นบ่
จ้ะ
พวกสุดท้ายรถบักพริกลงเนี่ยแม่มันบ่ต้องเผ็ด
บ่ต้องใส่พริกก็ได้เนาะ
มื้อเช้าไม่ใหญ่นั่นบ่เมียเพิ่นไปเผา
แม่นบ่
บ่เด้ซุมหมู่นั่นเขาเจ้ามาใหม่
สุมาประมูล
ผู้ดีเมาต่อกัน อันนั้นผู้เพิ่นมาเฮ็ดนำกัน แม่น
จางอีกบ่น่ะ จางนี่เนาะ
จ้ะ
เขาเจ้าก็สิหลายรุ่นอยู่ล่ะพูดถึงว่า
ใส่น้ำปลากันนะ
พ่อใหญ่นี่เพิ่นต้องเป็นเฒ่าแก่ใหญ่อยู่
ถ้าปลานี่ไปเผา
บักฮุ่งบ้านเฮาตำจั่งใดก็แซ่บ
กรอบเนาะ
จ้ะกรอบ
ถ้าตอนหนูว่ามันโทรมาถามมันมาสิเอาเงินสดหรือสิเอาเงินโอน
โอ้ยเอาเงินสดไปแล้ว
แต่ละหน้านุบ่มั่นใจมันคัก
บ่นัวติ
จ้ะ เอาลูกหลานมาใส่
ค่ากิน เอาละ
หิวบ่ลูกหิวบ่
มันนี่บ่ได้เอาบกกอกมาแซ่ไว้เนาะแม่
เออเขาบ่ได้ใส่บักกอก ว่านมีเดือนเอาบักกอกมาให้
เอาถ้วยเก่านี่ล่ะมันเป็นหยังดอก
เอาหน้าไปใส่เหรอลูก
หมดหรือยัง
หน้าเหมือนบ่
พูดเอาครับ
มีดก็ได้
แล้วเก่ามีดเฮียนเพิ่นเข้าอยู่เด้
พี่ดวงมันเข้าผู้ใดบ่ซื้อจากแม่อันนี้จากแม่พี่แม่ใส่ดวงนี้ว่าหั่น
เนาะน้อยแม่ว่ามันคือบ่เข้าแต่เอาเนื้อกินไหม
เอามาอีกจานนี่ล่ะซ้ำหลายคน ไปพร้อมเสิร์ฟ
หวานผงชูรสก่อนน่ะ
หวานตัวอีแม่ใส่
หวานน้ำตาลหวานน้ำตาล
อีแม่ใส่เทียหนึงพอแห้ง
หวานน้ำตาล
มาอย่าง
อะไรอีกก็เป็นหยัง
เออน่ะใส่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไหน
ไปแล้ว
แม่ไปเลือก
จั่งใดมันยังสิแซ่บแล้วมันบ่เผ็ด
เด็กๆ เขาบ่กิน เขาบ่กินนั่นเผ็ด
ธรรมดาวัยรุ่นกินเผ็ดเนาะ
จ้ะ แสดงว่าเขาเป็นโรคกระเพาะเนาะ
ค่ะ วิ่งหนี
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอามาข้าง
ตำบักหุ่ง
เอาอันนี้เข้าไปนี่ ผู้ใดอยากเอายื้อเอา
อันนี้
บอกว่าเอามา
ขั่วหม่ำไข่ปลาพี่น้อง
เจ้าอย่าว่ามาเด้อเด้อบัดนี้ว่าตุ้ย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 
หมายความว่าไง หมายความว่าไง
มาเด้อบัดมา
เออ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสามัคคี แซ่บๆ นำกันเด้อ จ้ะ เอาเลยจ้ะ อันซ้อน
เอาพี่ดามาข้างน้องอ่ะ
โพดแท้
เอาจ้ะ
เอาลูกเอา
พี่ดาวเยอะด้วยนี่ ตำบักหุ่ง
อันนี้ทอดปลาส้ม
เออ แล้วลองยืนนะนะ มันจังสิบ่แหย่กัน
ยืนเอา
อันมีหยังครบ
อันเฮาก็ยืนกิน คำแรกแห้งมันเอา
แม่ดาวที่
หม่ำกันเด้อพี่น้อง
แม่ยืนท่าหาด ลูกจะปากเด้อ
ระวังสองเฮ็ด
ตามอัธยาศัย
เอาในเด็ดหน่อยนึงแหม
หม่ำไข่ปลา มาจากกาฬสินธุ์สดๆ
โอ้ แกงหนังมีดาวก่อน
จ้ะ ขอแกงหนังด้วยก่อน
หม่ำปลาน้ำเปล่าเนาะ
มันอมเปรี้ยว
มันกำลังสิเป็นบ่นี่ มันพันสมแห้ง บ่ทันสมแห้งเนาะ
มันบ่เปรี้ยวแล้ว
บ่เปรี้ยวแห้ง หม่ำ
บ่ ข่อยมา
โอ้ คือแซ่บแห้งคักแต่พี่น้อง
กับยายหลี
หม่ำน้ำเปล่า
เมื่อวานนี่มันเขาเจ้าไว้ตู้เย็นน่ะ
หม่ำ
กาฬสินธุ์ บ่เห็นกันเลย ซุ่มหนึ่งก็ไปกินข้าวพุ่น
หม่ำกาฬสินธุ์
ข่อยก็มาฮอด ข่อยก็อาบน้ำเข้าบ้านเนาะ ตื่นขึ้นข่อยก็ไปกรีดยาง บ่เห็นกันกับตาว่อนเลยเท่าเดียวนี่ ข่อยเข้ามาเพิ่นก็หนี
เอ้า เขามา กรีดยางอยู่บ้านบ่
เพิ่นมาทำไมลูก
อันเขามาเฮ็ดเฮือน
มาหยังครับมื้อ
เขากรีดเองบ่
มื้อนี้มาซ้อม
ซ้อมฟ้อน
ฟ้อนจ้า มาซ้อมฟ้อน
มื้อนี้ก็สิเตรียมข้าวจักหน่อย มันใหญ่เนาะ
จ้า
ออกกำลัง
แม่น มื้อนี้ทีมงานกลุ่มสตรีตำบลพรสวรรค์ กลุ่มสตรีตำบลพรสวรรค์มาซ้อมฟ้อนพี่น้อง ซ้อมฟ้อน เฮาสิไปฟ้อนงานหยัง
งานโคกหนองนา หาถึง
โคกหนองนาบ่
ครับ เป็นงานของพระราชินีพร้อม
เป็นงานวันแม่นำ
ครับ
งานผ้าไทย
ผ้าไทยของพระแม่
พันปี ไทยของพันปี
เออ
พันปีหลวง
พันปีหลวง
เจ๊ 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 มา มาพี่ มาพี่ จะเอามา มา
ตำบักหุ่ง
มา มา
มันมีเบิดตรงเนี้ย มีฮอดหม่ำกาฬสินธุ์
มา มา
ฮะ
นี่อยู่
นี่เบิดมัน
มะนาวมา
นี่อยู่จ้ามากินกัน
ยืนกิน
กำลังทายทำอยู่กำลังคุยเรื่องง่วงไม่แน่กินเบิด
บ่เบิดบ่เบิดแกงขี้เหล็กก็มีปัดโท
นี่แหละมีแล้วแซ่บ
ลูกโดดนี่พนานี่
มันหนัง
ไข่แกง
หนังแบบมักเปียเอเล่เลยไงนี่
ปาดโท
โอ้ยเอายังมันขึ้นฮอด
ตั้งผู้ไทยได้เสีย
บ่
ต้มน้ำลวก
นี่แหละนี่ต้ม
ลวกแล้วก็เจอกับเผาเอาแก๊สมาเผา
ได้กินกระตอนพักกินเล็ก
หนังมัน
บ่กินงัวติ
เตียนเอิ้นเอาเด้อเตียนร่างบุญลูกแม่
อืม
เดี๋ยวมีค่ะ
อันนี้บ่เผ็ดแม่นบ่อันนี้เผ็ดบ่แม่บาท
อนุบาลอนุบาล
โอ้อันนี้เผ็ด
ตำบักฮวงนี่เฮามีสามประเภท
กินเป็นสาวกันนะพี่น้อง
ประเภทบ่เผ็ด
กินกำลังเป็นสาว
ประเภทกลาง เขาเอิ้นว่าเผ็ดน้อย เผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมาก
อนุบาล
อนุบาล
โตไม่สูงบ่ลูก
ก็เลยมายืนตรงนี้
อนุบาลประถมมัธยมเนาะเผ็ดหน่อยเผ็ดกลางเผ็ดมากพี่น้อง
มันปลากาฬสินธุ์เรื่องบ่
อันนี้ก็สมปลากาฬสินธุ์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ดูหัวนะพี่
ก็ลูกกูบอกเสียงเขารออืมอืม
ต้มปลามันต้มไหม
ก็ข่อยสิมักอันมัมไข่ปลานี่ข่อยรู้แล้ว
อืม
มันนัว
หนูว่าต้องมันสมกว่านี้เนาะยายเนาะมันบ่ทันสมกับสมกว่านี้
มันนัวนะอันนี้ก็เป็นทีมงาน
ขายผมที่ส่ง
ทีมงานมาซ้อมฟ้อนพี่น้อง
เจ้าบ่มักสม
มาอยู่นี่แหละเฮียนกำนันเนี่ยนี่เป็นเฮียนกำนันเด้อพี่น้องกำนันตำบลพรสวรรค์เนี่ย
มื้ออื่นพ่อจะไปเอากล้วยมามีแต่กล้วย
เอาอันนี้ซะก่อน
ในโคกน้องหน้า
อืมโคกน้องหน้าเพิ่น
ตัวกระเจียวก็มีว่า
เขาอันนี้สีไปก็ว่า
วีบันน้องว่า
หมูใดมีก็เอาไปขายน้ำเด้อละมากไม่มากไรนี่
เอาไปจัดแสดงเนาะ
หมูจีของเรา
หมูหันไปด้วย
หมูจีไปเนาะ
อืมไปมัดพ่อ
มาเอาลูกพัดอันมากันนั่นแค่ลูกตายแล้วบ่มาจัน
เอาตัดตะโดนหน่อยได้ไหม
บ่
ตันจะพยาขาว่ามันจะ
บ้านเด็กน้อยซุ่ม
มีต้นเดียวตัดซ้ำเนาะบักจันต้นเนี่ยเนาะต้นใหญ่ครับ
มันขึ้นไหมค่ะมันขึ้นเฮี้ยนเพิ่นเลยตัด
เขามากินกระโปรงบ่ยาย
แต่กำไร40,000พุ่นน่ะไปเอาหมูจีตัวนึงอยู่นะหาไข่ลูกน้องแล้ว
เฮี้ยนเฮี้ยนแล้ว
ไข่ลูกน้องคนเดียวได้
จังไดแซ่บบ่
ได้40,000
สุดยอดค่ะ มีเยอะแยะอาหารสมุนไพร
อันน้อยนะ
อันนี้คือ
บวบ บวบสมุนไพรนะคะ หน่อไม้สมุนไพร จ้า สมุนไพร กำนันเอ้ย แซ่บขึ้นมา
กำนันว่า
บ่ว่าบวบสมุนไพร
คันบ่ว่าบวบสมุนไพรมันบ่กิน เพราะแต่ว่าบวบสมุนไพร
ดอกกระเจียวสมุนไพร
สมุนไพรค่ะ
เอามาจากโคกหนองนาบ่
จ้า โคกหนองนาโมเดลทั้งนั้นเลย บ้านคุณพ่อกำนันสมเด็จชัยดำทั้งนั้นเลยนะคะ
คักคักพี่น้อง คักขนาด โทรศัพท์ไผน้อ ไผโทรหาน้อ ไปเบิ่งดู มันไผโทรมา โอ้ย เอาคำใหญ่ๆ เลยเด้อพี่น้อง นี่ เป็นไดนี่
ถาดนั่นได้เพชรกว่าหมูตำก่อนหมู
จำพ่อวัยรุ่นเขาไปจุ่มหัวอยู่พุ่นเนาะ
พี่ถาดอนุบาลเจ้าอยู่พี่
เหนียวน้ำกินน้ำจมเสีย
มาแบ่งเอาละ
บ่ถึงจ้ะ
นี่ แบ่งเอากินมาเบิดลูกนะ เอา
ไม่ลูกมาไปพุ่น
จังไง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
จะพูดเลยไม่น่าจะสาธุ
บายจ้ะ
บายแล้วค่ะ บายแล้ว
บ่ายโมงครึ่ง
แซ่บ สุดยอด
จังได๋แล้วอยู่ขวด ขวดมือใส่สุดได้
เสื้อผ้านี่นุ่งบ่ได้เนาะ
ก็คือมากินห้องกันนะสิ
มื้อนั้นสิได้กินข้าวก็จะดีแม่
บ่
ก็มีผู้หนึ่งตื่นตอนเช้านึ่งข้าว
แต่ว่าเฮากินได้แล้วมันบ่ได้กินข้าว
บอกตะคมมานอนบ้าน
กินมาแต่ยามมื้อแลง แต่ความเจ้ามาเตรียมถ้านึ่งข้าวให้ตุ๊กไปเด้อว่าซั่นเด้อ
แต่ความเขาทุกตี 3 อยู่ นึ่งข้าว
นึ่งข้าวใส่ถุงมาเลยบ่ต้มบ่ เป็นร่มหยังอยู่ในห่มแป้งแป้งเดียวอ่ะ จะไปยืนอยู่แต่เจ้าก็ไป
เจ้าต้องกินเด้อ เจ้าต้องกินให้ได้ เขากินไว้ ย่างบ่ได้ก็ไข่จักสองหน่วย
อาศัยซุ่มลูก
เดี๋ยวแต่ความคิวที่หกมันแปะเตียงหมดเด้
อาศัยซุ่มลูก
เดี๋ยวที่สิเริ่ม มันจะมาเข้มข้นยามมื้อแลงเลยคน
เอาก็ไปหัวจะไปหากิน
ออกบ่ได้ได้ปากออก
ต่างสี่คนเขาก็ท่าน
ปีนี้เหลือบ่หลายต้นคืออยู่โคกหนองนา 5,000 มันตายปีนี้ ปีนี้แล้งครับ
บ่มีพริกบ่อยากนั่งกิน
บ่ นี่ไปเก็บมาได้กินแต่ละอาทิตย์
มีสองต้นก็เที่ยวไปเก็บกินพอดีท่าน เบิดบ่ได้ก็ไปเอาก็พอดีท่าน
ต้นอยู่หน้าบ้านกำลังแตก กำลังสิเป็นหน่วย ว่าซั่น บอกว่าซั่น คำพรไปหักต้นให้กำลังตอมขยายหยอด
คำพร
จริงไง
แม่น ผู้ใดกลายไปกันพวงมา อู้ย บักพริก
เอาว่า
คือบักพริกว่าหยังคือก็ยังเห็น
หมูกินบ่เบิด ทอดไข่ให้เด้อครับ
นะคะ
ผักขา
แซ่บเลย แม่ขอพอมันเป็นลุงหลัด บอกไปเฮียนพ่อแสนก็เลยแวะเฮียนลุงหลัด
เฮียนจังหลัดไปคนนั้นนี่คือหยัง
มันบ่อยู่ที่เรา
มันไปใส่
จ้างเจ้านี่กินแล้วมื้อแลงเขาสิไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านนะไปเฮียนกำนัน
ว่า
ไปลาเอาด้วยกัน
เพิ่นออกไปหน้า
ไปลาเอาเมื่อ
เปลี่ยนหมู่เจ้าเดี๋ยวเจ้าจ้อยสองคนก็ไปหางแท่นเนาะ
ต้องบักบัวบักเดียว
เพิ่นออกไปหน้าพอดีเห็นแต่ยายอยู่เฮียน
เอาอยู่หั่นบ่เขาบ่อยู่
หมอคือแนวสีละ
เออ
บอกพี่ดาพ่อสิมาสิเล่าให้อยู่มันว่า
ล้างมาแล้วลูก
สมนี่ล่ะหมอเขาเป่าเฮียนตรงนี้หน่อยเราก็ได้เงินเดือนมันเป็นคนสวนเด้นั่น
บ่
มาเดือนละ 5,000 บ่ลูก
ป้ามาเข้ามา
สี่โมง
หน่อยนี่บอก
จำนานค่ะ
แกมาบอกพ่ออยู่เด้
ไปบอกแม่บ้านบ่
ยายหน่อย ไปหาเฮาเด้อว่ากับนายกกันเรื่องห้องน้ำน่ะ
จ้า เพิ่นบอกกับพัดอยู่ เพิ่นว่าบอกกันกำนันกับนายกละล่ะว่าซั่นว่า
พุ่นละเลาะๆ นั่นพุ่นละ
ห้องน้ำร้อนบ่
แม่นจ้ะ เพิ่นว่าเขาบอกยามใดก็นี่เลย
มันคนจังเต้ากัน ห้องเฮ็ดเอาเองโลดเนาะ บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำซอยกันก่อนงานด่วน
เพิ่นให้สามห้อง
บอกเพิ่นไว้แน่ พ่อกำนันก็กล่าวอยู่ว่า เพิ่นว่าจะใกล้งานด่วน